คือเป็นเด็กที่เลวทรามมากๆนะฮะคือคนนี้คือเก่งมากนะฮะผมดูจนเชื่อแล้วก็อินผมไม่นึกว่าเขาคือน้องนีน่าแล้วอ่ะดูกันหรือยังทุกคนกับละครซีรีส์เรื่องจิตสะกดแค้นว่านี่เป็นละครซีรีส์ที่เรียกได้ว่าเนื้อหาเข้มข้นมากๆนะฮะตัวเอกเป็นนักจิตบำบัดเปิดมาก็คือจึ้งแล้วทุกคนมีเด็กเปรตคนหนึ่งนะฮะที่ไปเที่ยวบูลลี่คนอื่นและทำให้เพื่อนร่วมชั้นของเขาอยากจะคอตอตอโดดตึกลงมาเลยนะทุกคนแต่ว่าโชคดีมากนะฮะที่นางเอกนะฮะที่เป็นนักจิตบำบัดเนี่ยมาช่วยไว้ทันทำให้เด็กคนนี้เนี่ยถูกประจานไปทั่วเลยนะฮะและทำให้ระหว่างที่นางเนี่ยกำลังแสดงดนตรีอยู่นะฮะแล้วปรากฏว่ามีคนที่แบบว่าเป็นผู้เสียหายเป็นผู้ปกครองของเด็กที่ถูกบูลลี่ก็จะมาเอาเรื่องนางในระหว่างที่นางแสดงโชว์สรุปว่านางก็เลยแบบว่าโอ้โหโมโหโกรธจนทำลายข้าวของเต็มไปหมดเลยนะแล้วทำให้นางเอกเนี่ยโผล่มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อที่มาช่วยนางนี่คือแบบว่าโผล่มาช่วยสองครั้งติดเลยนะทุกคนและทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยนางเอกของเรื่องนะฮะหรือว่าสลาเนี่ยนะฮะก็ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับครอบครัวคนรวยที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กคนนี้นะฮะต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะและนักแสดงที่รับบทเป็นเด็กคือเซอร์ไพรส์ผมมากๆเลยคือผมไม่เคยเห็นน้องเนี่ยรับบทนี้มาก่อนเลยปกติน้องเขาจะรับบทแบบน่ารักน่ารักใช่ไหมเป็นยี่ในธี่หยดอะไรอย่างงี้นะฮะแต่ว่าเรื่องนี้นะฮะคือเป็นเด็กที่เลวทรามมากๆนะฮะนั่นก็คือน้องนีน่านัชชานั่นเองนะครับคือคนนี้คือเก่งมากนะฮะผมดูจนเชื่อแล้วก็อินผมไม่นึกว่าเขาคือน้องนีน่าแล้วอ่ะเออตอนแรกนะฮะผมเลยคิดว่าเป็นคนแบบหน้าคล้ายหรือเปล่าคือแสดงดีจริงๆนะฮะและที่สำคัญเนี่ยตัวเรื่องนี้นะฮะก็จะมีตัวนางเอกที่ดำเนินเรื่องทั้งหมดนะฮะก็คือตัวละครของสลานะครับผมที่รับบทโดยนิชาณัฐนิชานั่นเองนะครับคือมาแบบขรึมๆไม่ได้ดูว่าจะเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรูแน่นอนว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือเป็นการที่ช่วยเด็กคนนี้เอาไว้นะฮะเด็กที่เป็นแบบเป็นเด็กที่ถูก spoil เอาแต่ใจเป็นเด็กเปรตคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจนกระทั่งครอบครัวก็ไว้วางใจให้นางเนี่ยเข้ามาดูแลเด็กคนนี้นะครับผมแต่ที่ไหนได้นี่คือแผนของนางจ้ะนี่คือแผนของนางที่เรียกได้ว่านางเนี่ยต้องการที่จะมาแก้แค้นครอบครัวนี้เตรียมการมาเป็นเวลาหลายปีนะฮะเพื่อที่จะค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในครอบครัวช้าๆจนกระทั่งเข้ามาได้แล้วต้องดูว่านางจะทำอะไรนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อแบบโอ้โหเป็นสิบ สิบกว่าปีก่อนนะฮะคือสลาเนี่ยได้เติบโตมาท่ามกลางความเจ็บปวดนะก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะต้องทนทุกข์ทรมานจากเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าทำให้เกิดทรมาในวัยเด็กเป็นบาดแผลลึกในจิตใจนะฮะและแน่นอนฮะสิ่งนี้เนี่ยเปลี่ยนให้กลายเป็นความแค้นที่ทำให้เนี่ยยอมรอมานานมากนะก็ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในครอบครัวนี้เพื่อที่จะมาเล่นงานให้ได้นะฮะตัวละครที่จะถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษนะฮะก็คือตัวละครของกุณลีนะครับผมหรือรับบทโดยวิววรรณรสนั่นเองนะครับผมคนนี้เนี่ยคือเป็นตัวละครที่เป็นแม่ของลูกสาวนะฮะต้องรอดูนะฮะว่าคนนี้เนี่ยทำร้ายครอบครัวของนางเอกยังไงนะฮะทำไมนางเอกถึงกลับมาเพื่อที่จะเล่นงานคนคนนี้นะแต่ในขณะเดียวกันเพื่อไม่ให้เรื่องนี้ดูเครียดเกินไปก็ยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจนะฮะก็คือครามนั่นเองนะฮะซึ่งรับบทโดยไบรท์นรพัฒน์นะครับผมคนนี้เนี่ยเป็นเชฟหนุ่มใจดีสนับสนุนเคียงข้างนางเอกเสมอนะแต่เขาก็ไม่รู้เลยว่านางเอกเนี่ยมีแผนการเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบางอย่างที่จะไปเล่นงานแก้แค้นครอบครัวนี้นะฮะซึ่งตัวเชฟหนุ่มเองเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับครอบครัวนี้ในทางใดทางหนึ่งเช่นกันพอเริ่มเข้ามาถึงตอนสองตอนสามเนี่ยนะฮะเออสิ่งที่เราจะได้เห็นเลยก็คือว่าไอคนในครอบครัวเหมือนจะตั้งรับทันว่ะเออเหมือนกับว่าเฮ้ยเริ่มสืบแล้วว่านางเอกคนนี้จริงๆเป็นใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลยทุกคนฉะนั้น ตอน สาม ตอน สี่ คือห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะ และทุกตอนหลังจากนี้จะมาทุกวันพุธและพฤหัสบดี
เวลาสองทุ่มครึ่ง
ดูได้เลยนะฮะที่ช่อง One สามสิบเอ็ด นะฮะ หรือว่าทางแอปพลิเคชัน วันดี นะครับผม นี่คืออีกหนึ่งละครซีรีส์ไทยคุณภาพ ที่เรียกได้ว่าเป็นการส่งท้ายปีอย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะ และทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ร่วมรุ้นไปกับตัวละครนะฮะ แล้วเรียกได้ว่าการถ่ายทำ production ต่างๆ คือจัดหนักจัดเต็มแน่นอน และการดำเนินเรื่องการตัดต่อเนี่ยคือเล่าเรื่องได้สนุกมากนะทุกคน นี่คือผลงานรสชาติแซ่บๆนะฮะที่เรียกได้ว่าแบบว่าดูจบแล้วร้องซีดแน่นอน รีบไปดูกันเลยนะทุกคน แล้วใครที่ดูกันมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงก็มาเมาส์กันนะจ๊ะห้ามพลาดเด็ดขาดนะทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปดูตอนต่อไปก่อนนะจ๊ะ